นะครับตั้งใจถวายพระป่าสามัคคีพร้อมกันนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ใน รายการทอดผ้าป่าที่โรงเรียน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บ้านท่าโพ ซึ่งศิษย์เก่าสิงห์เหลือง รบสรุ่นห้านำมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังพันเต
ทอด
ปังสกุลจีวรานิ สะปริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิบังสกุลจีวรานิสะปริวารานิปฏิคันหาโต อัมหากังทีครตัง หิตายะ สุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย ผ้าบังสุกุลพร้อมทั้งสิ่งของและปัจจัยทั้งหลายคุณพร้อมทั้งสิ่งของในกองผ้าป่า
ตอนนี้พระสงฆ์ก็ได้ชัก บางสุกุลที่กองผ้าป่านะครับ
กองผ้าป่านะครับเชิญ
ครับตอนนี้กำลังถวายจตุปัจจัยกองผ้าป่านะครับ แล้วก็ถวายปัจจัย